จังหวัดนครสวรรค์นะคะได้มีการจัดกิจกรรมมอบถุงธารน้ำใจสภากาชาดไทย เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบวาตภัยในเขตพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ นางสาวชุติพรเสชังผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ในฐานะนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครสวรรค์ได้เป็นประธานในการมอบถุงธารน้ำใจสภากาชาดไทยช่วยเหลือผู้ประสบวาตภัยในเขตพื้นที่อำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์โดยมีปลัดจังหวัดนครสวรรค์พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดนครสวรรค์หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมมอบถุงธารน้ำใจสภากาชาดไทยช่วยเหลือผู้ประสบวาตภัยในครั้งนี้ค่ะสืบเนื่องมาจากเหตุวาตภัยที่เกิดขึ้นนะคะเกิดขึ้นทั้งในพื้นที่ของอำเภอท่าตะโกพื้นที่ของอำเภอตาคลีโดยอำเภอท่าตะโกเนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ สิบห้าถึงยี่สิบแปด เมษายนโดยได้รับผลกระทบพื้นที่ แปด ตำบล สามสิบ หมู่บ้านมีราษฎรได้รับผลกระทบมีบ้านเรือนและก็สิ่งก่อสร้างได้รับความเสียหายประชาชนได้รับความเดือดร้อนจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ ครัวเรือนค่ะ
ที่แน่ๆน่าจะเป็นตำบลหนองสะด้วยนะฮะผมได้มีการลงภาพไปแล้ววันนั้นลมพัดมาแรงมาก
ค่ะ อืม
หลายบ้านเนี่ยหลังคาเปิดกันเลยนะฮะ
ค่ะ
นี่คือภาพท่านผู้ว่าที่ลงพื้นที่นะครับก็นำหน่วยงานต่างๆเนี่ยลงพื้นที่นะทั้งในส่วนของท่าตะโกที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะแล้วก็มาที่ตากฟ้าด้วยนะครับมอบถุงธารน้ำใจสภากาชาดไทยช่วยเหลือผู้ประสบวาตภัยในพื้นที่อำเภอตากฟ้าครับก็เกิดมานะฮะเหตุวาตภัยเนี่ยเมื่อเดือนเมษายน
ค่ะ
สองพันห้าสิบแปด ที่ผ่านมาอำเภอตากฟ้าได้เกิดเหตุวาตภัยในพื้นที่จำนวน ห้า ครั้งครับได้รับผลกระทบทำให้บ้านเรือนเสียหายจำนวน เจ็ด ตำบล ยี่สิบเก้า หมู่บ้านราษฎรครับได้รับผลกระทบจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ครัวเรือนครับนอกจากนี้แล้วยังมีกลุ่มเปราะบางที่ได้รับผลกระทบจากเหตุวาตภัยจำนวน ห้าสิบหก รายด้วยกันครับการมอบถุงยังชีพในครั้งนี้ครับถือว่าเป็นหนึ่งในภารกิจสำคัญของจังหวัดนครสวรรค์และสภากาชาดไทยในการช่วยเหลือประชาชนในภาวะวิกฤตพร้อมส่งเสริมให้ชุมชนสามารถฟื้นตัวจากภัยพิบัติได้อย่างรวดเร็วและยั่งยืนครับทั้งนี้ทางด้านนางสาวชุติพรเสชังผู้ว่าการจังหวัดนครสวรรค์ครับได้ฝากความห่วงใย และเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวผู้ประสบภัยนะครับและฝากถึงผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือประชาชนให้ที่ได้รับผลกระทบนะครับและขอให้ประชาชนเนี่ยมีการเตรียมพร้อมและเพิ่มความระมัดระวังขอให้ติดตามข่าวสารจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างต่อเนื่องจะได้เตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นสุดท้ายผู้ว่าการจังหวัดนครสวรรค์ฝากแอปพลิเคชันพ้นภัยเป็นแอปพลิเคชันเพื่อการแจ้งภัยและร้องขอความช่วยเหลือจากประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากสาธารณภัยรวมถึงเป็นเครื่องมือสำหรับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้านการจัดการภัยพิบัติในการประสานการช่วยเหลือและจัดสรรทรัพยากรได้อย่างสะดวกรวดเร็วและมีประสิทธิภาพกันด้วยนะครับ